เรื่อง เอกปทชาดก ทำสิ่งเดียวแต่เกิดผลหลายอย่าง เล่ากันมาว่า มีกุฎุมพีผู้หนึ่งชาวกรุงสาวัตถี วันหนึ่ง บุตรน้อยของเขานั่งอยู่บนตัก ได้ถามปัญหากับเขา ถึงวิธีการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เขาตอบปัญหาของลูกไม่ได้ จึงคิดว่า ปัญหานี้เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า คนอื่นไม่สามารถที่จะตอบปัญหานี้ได้ จึงพาบุตรน้อยของเขาไปวัดเชตวันมหาวิหาร ครั้นถึงแล้ว ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เด็กน้อยคนนี้ นั่งอยู่บนตักของข้าพระองค์ ได้ถามปัญหาชื่ออัตถทวาร แต่ข้าพระองค์ไม่สามารถตอบปัญหานั้นได้ จึงได้มาณที่นี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์ตรัสตอบปัญหานี้ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอุบาสก เด็กน้อยนี้ เป็นผู้แสวงหาประโยชน์ในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในกาลก่อน เด็กน้อยผู้นี้ ก็เป็นผู้แสวงหาประโยชน์ ได้ถามปัญหานี้กับบัณฑิต แม้ในโบราณกาล บัณฑิตก็ได้ตอบปัญหาของทารกนั้นแล้ว แต่เขาจำไม่ได้ เพราะภพชาติขวางกั้นเอาไว้ จึงทรงนำอดีตนิทานมาเล่าว่า ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลเศรษฐี ครั้งนั้นกุมารน้อย ผู้เป็นบุตรของพระโพธิสัตว์ได้ถามบิดาว่า พ่อจ๊ะ พ่อบอกได้ไหมว่า ทำอย่างเดียว แต่ประสบความสำเร็จหลายอย่าง ต้องทำอย่างไรจ๊ะ บิดาตอบว่า ลูกเอ๋ย เหตุอย่างหนึ่งคือความขยันหมั่นเพียร จะทำให้ได้ประโยชน์หลายอย่าง เพราะความขยันหมั่นเพียรนั้น ประกอบด้วยศีล ประกอบด้วยขันติ อาจทำมิตรทั้งหลายให้มีความสุข หรือ อาจทำศัตรูทั้งหลาย ให้ถึงความทุกข์ก็ได้ อธิบายธรรม ความขยัน ได้แก่ความเพียรที่ประกอบด้วยปัญญา บุคคลผู้เฉลียวฉลาดมีศีล คือ ยึดระเบียบกติกาก็สามารถสร้างกิจการของตนให้สำเร็จได้ ก็ความเพียรนี้ ต้องเป็นความเพียรที่ประกอบด้วยอาจาระ คือมารยาทแบบแผนที่ดีงาม และต้องมีศีลด้วย และต้องพรั่งพร้อมด้วยอธิวาสนขันติ คือความอดทนอดกลั้น ไม่หุนหันพลันแล่น ยอมรับความเห็นต่างได้ ใจกว้าง เปิดรับความคิดเห็นของผู้อื่น ทนต่อคนดูถูกด่าว่าได้ ไม่เอาความคิดเห็นของตนไปยัดเยียดให้ผู้อื่น ทำได้อย่างนี้ มิตรสหาย ก็มีความสุขด้วย แต่ความเพียรที่ประกอบด้วยคุณธรรมดังกล่าว อาจจะทำความทุกข์แก่คนที่เป็นศัตรูได้ ผู้ประกอบด้วยศีล วิริยะ พรั่งพร้อมด้วยปัญญา อันจะยังลาภให้บังเกิดขึ้น ถึงพร้อมด้วยอาจาระขันติ จะสามารถทำมิตรให้เป็นสุข หรือทำศัตรูให้เป็นทุกข์ก็ได้